สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะหลังจากบริการลูกค้าเสร็จนะครับเราก็กลับมาพบกันนะครับเวลาเดิมนะครับวันนี้วันอาทิตย์เราก็จะพบกันประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไป นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อของตัว Mazda สอง Minor นะครับเป็นล้อตัว Minor Change นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อโทนสีดำนะครับเป็นล้อแท้นะครับล้อตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผมได้มาเป็นล้อสภาพใหม่ๆเลย นะครับเรียกได้ว่าหาไม่ได้ง่ายๆในตลาดแน่นอนนะครับล้อตัวนี้ตอนนี้ใหม่ที่สุดในเวลานี้เลย นะครับ รูนะครับรูน็อตนะครับผมอยากให้ดูเลยก็คือสภาพนี่กริบเลยไม่มีรอยน็อตขันเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อเข้ามาดูหลังล้อนะ ตัวนี้อย่างแรกเลยดูโดยรวมนะครับของล้อใหม่มาก นะครับใหม่มากนะนะครับแล้วก็เป็นล้อแท้นะครับมีตามาด้าอยู่ นะครับอ่ามีตามาด้าอยู่นะล้อตัวนี้เป็นขอบสิบหก นะครับขอบสิบหกกว้างห้านิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบ นะครับอ่าสวยงามนะนะครับเป็นล้อสีเดิมแท้ด้วยนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับบอกได้เลยหายากมาก นะครับทำไมถึงผมถึงกล่าวแบบนั้นเพราะว่าลูกค้าเวลาซื้อรถนะครับผมบอกได้เลยนะร้อยละแปดสิบเลยแล้วกันนะครับออกรถตัวรอง นะครับคือล้อขอบสิบห้า นะครับที่ผมเจอเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มาหาเปลี่ยนล้อขอบสิบหกกัน นะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะเราได้มาหนึ่งชุดนะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ